สงกรานต์เหรอยะ ขอโทษค่ะ เดี๋ยวหนูหนูจ๋าประคองหลังด้วยประคองหลังด้วยค่ะขอบคุณค่ะ วิ่งวิ่ง คุณธนงคะคุณธนงคะคุณธนง
อ๋อมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณหนูจ๋าขอบคุณค่ะอาจารย์จ้าจ้า
โอ้ เออ เจอเจอเจอครับ
จ้าจ้าขอบคุณหนูสวัสดีค่ะ
ครับครับ
อืมคือว่าเดียนทราบว่าคุณธนงจะมา งานนี้นะคะเดียนก็เลยมาดักรอแต่หัววันเลยค่ะ
อ๋อมีมีธุระอะไรธุระอะไรไหมครับ
อ๋อมีธุระค่ะก็เกี่ยวกับเรื่องยายหนูเหมียวไงคะ
อ๋อก็คืออย่างนี้ครับคือคือในในเผาเนี่ยมัน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่านั่งก่อนดีไหมคะ ค่ะ คือว่า คือว่าเดียนทราบนะคะ
ครับ
ว่าคุณเผ่าเนี่ยจำเป็นแล้วก็ตัวยายหนูหวานเองกับเดียนเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วนะคะเราก็ทราบว่าจำเป็นจะต้องอุปการะต่อก็ไม่เป็นไรอะค่ะ
อ๋อเลยครับแล้วหนูหนูหวานไม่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 นั่นเลย
อ๋อ ยายหนูหวานเหรอคะ
ฮะฮะ
ไม่เลยค่ะแกไม่ว่าหรอกค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วแกว่าใครไม่เป็นแกน่ารักค่ะ แต่ว่าในกรณีที่แกพูดจารุนแรงกับคุณเผาไปวันก่อนนะนะคะก็ก็แกก็หึงหวงตามประสาคนรักกันนะคะ แต่ว่าจริงๆพอเราทราบว่าจะต้องอุปการะกันต่อเนี่ย เดียนก็คิดว่าอยากที่จะยื่นมือ มาให้ความช่วยเหลืออะไรบ้าง
เอ๊ะเอ๊ะเออ
คือว่าเดียนอยากจะพาหนูเหมียวนะคะไปฝึกงานที่สมาคมคุณวิลาสินีแทนบริษัทคุณเผ่านะคะ ก็ที่สมาคมเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการเรียนการสอนที่เป็นระบบนะคะ
ครับ อ๋อ
ยายหนูเหมียวเนี่ยก็จะได้วิชาชีพที่ติดตัวไป ใช่ไหมคะก็ดีกว่าที่จะไปเป็นพนักงานบริษัททัวร์เป็นไหนๆใช่ไหมคะ
อ๋อ เออคือคือคือมันมันมันต้องต้องปรึกษา
อ๋อไม่จำเป็นค่ะ
ต้องต้อง ฮะ
ไม่จำเป็นที่จะต้องไปปรึกษาคุณเผาเลยนะคะเพราะว่าถ้าเผื่อคุณเผาเนี่ยเห็นแก่อนาคตของเด็กนะคะก็จะต้องเห็นด้วยกับเดียนเนี่ยเต็มประตูเลย ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดียนก็คิดว่าเออเดียนจะไปคุยกับคุณวิลาสินีให้นะคะ
ครับก็ก็ก็
เออ ค่ะ
ฮะ ขอบ ขอบคุณครับ
อ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะถ้างั้นเดียนลาเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
นกตัวน้อยล่องลอยในนภารันพลามา
ฮ่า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  ฮ่าโถ่ ทำเป็นไม่อยากอยู่ที่นี่ ที่แท้ก็แค่ย้ายเต็นท์ ฮ่าข้านึกแล้วว่ายังไง เขาก็ต้องลากตัวเองกลับมาจนได้ละว่าไอ้กระแต ฮ่า
เอาไปเลยมาเอาไปเลย
อ้าว
ไม่ใครล่ะข้ากามาหรอกข้ากาของข้าเอง ข้าเอาไปถึงท่ารถแล้วด้วย
แล้วกลับมาทำไมวะ
อ่ะ ก็ก็กลับมาหาความรู้สิข้านะจะเรียนหนังสือให้เก่งๆแล้วจะกลับไปสอนคนที่หมู่บ้านเราคนที่หมู่บ้านเรานะจะได้เก่งกว่าคนกรุงเทพไง
เฮ้อเอ็งคิดเองเหรอ
โอ้ยใครคิดว่าไม่สอนข้าหรอกแต่ข้าทำแน่นะ เอก็ด้วยแหละอย่าอยู่ที่เนี่ยให้ร้ายข้า
ฮ่า ไม่ร้ายข้าหรอก เพราะข้า จะเอาผู้ซ้อกลับไปเป็นเมียฮ่าฮ่า
ไอ้หมาล่ะคิดสับปะโดอย่างเงี้ยนะไม่ร้ายข้าเลยนะ
คาถาที่จีนะ
เออข้ารู้ว่าแอร์สับปะโดจริง
ว่าแต่เอ๊ะแน่ใจนะว่าที่ไม่อยากกลับเพราะอยากเรียนหนังสือ
มันก็แน่ใจสิทำไม
ฮะข้าคิดว่ากลัวอดคิดถึงใครไม่ไหวแต่หาละ
ไอ้หมาล่ะ พูดพูดดีๆนะ
ฮะ ทำไม ไอ้ยอรับมาดีกว่าทอฮะทำไมข้ารู้ทันอ่ะ
พูดมาหมาอย่างเงี้ยมันเติมพูดกันเลยดีกว่าไปไป
ไอ้เดี๋ยวซะเดี๋ยว
ไปกลับไปเลยเฮ้ยข้าเข้ามานะแล้วก็เดวหัวขาเลย
อ๋อเอ็ไม่อยากรู้เหรอว่าวันเนี้ยข้าเจอใครมา
ไม่อยากรู้
เข้ามาด้วยกัน
เอาไป
อ้าว
ไม่อยากรู้หรอก กินข้าวนะ
พี่โธ่ แม่รู้ก็ไม่อยากบอกเหมือนกันหรอวะ ไปก็ได้
ไอ้มาล่ะ ไอ้มาล่ะ ใครอ่ะ
ฮ่า ออกมาดูเองแซ่ อย่ารู้ก็ออกมาแซ่
ค่ะ
นี่ข้าเจอไอ้เนี่ย
ไอ้ตาแล้วลูกไอ้หัวหน้าจอ แล้วแล้วไอ้ไปเจอมาที่ไหนอ่ะ
ข้าเจอมันที่ปั๊มอ่ะมาแต่ตัวมันนานแล้วนะตอนเนี้ยผูกคอด้วย
แล้วแล้วมาเห็นเอ็มอ่ะ
เห็นสิ
มาละ เนี่ยจะตายกับจากข้าไปแล้วเหรอ
อาจะบ้ามาชาข้าทำไมวะ หามาจากข้าไม่ได้หรอกข้าอยู่ในชุดทำงาน เออแล้วเดี๋ยวข้าจะขอหัวหน้านะเอามาให้เอชุดหนึ่งนะมาจะได้จำเองไม่ได้
นี่ชูเสือ กาเกลีย เฮ้ แต่แต่ไม่เป็นไรนะอีกหน่อยนะพวกมันก็จะเข้าไม่ได้หรอก
ฮะ
อืม
เอ็งใส่ชุดอะไรวะ ฮะ
มาบอก
ชุดกวางเหรอ อ่ะแกล้ง
มาใช่
ฮ่าฮ่าข้ารู้ละอีแหงอีแหงอีแหง
โอ๊
ฮ่า
ยพูดมากกลับไปเลยไปกลับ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 
อ้าไอ้กระแตกาวกาวไปเปะใช่ไหมถอยไปเปะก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 ะ
โอ๊ ย ไม่ใช่โอ๊ยไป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 ห่างๆ
ผู้ชม เฮ้ย เปลี่ยนใจไปเปลี่ยนใจมาเป็นเปะก็น่ารักดีอยู่แล้วจะเป็นฮ่าฮ่า ตัวใหญ่มันก็จ่าได้หมดสิ แก่ตัวเล็กกว่าดีว่า
ไอหมาล่ามึงจะโง่จนตายปะวะ
คุณเผ่าคะ นอนหรือยังคะ
ยังครับ เดี๋ยวนะครับ
คุณพ่อเชิญที่ห้องค่ะ
ครับ นี่เรื่องอะไรเหรอครับคุณบัวครับ
นั่งก่อนสิคะ
มีเรื่องอะไรเหรอครับ
เรื่องยายเหมียวนั่นแหละค่ะ คือคุณรื่นฤทัยอ่ะเธอพายายเหมียวไปสมัครเรียนวิชาชีพที่สมาคมของคุณวิลาสินีค่ะ
แล้ว คุณพ่อแกว่าไงบ้างครับ
คุณธนงก็เห็นด้วย เพราะว่าสมาคมนี้เป็นสมาคมการกุศลค่ะ
เขาก็คงพยายามที่จะกันไม่ให้เหมียวเนี่ยมาทำงานกับผมแล้วมั้งฮะ
ก็ดีนะคะ จะได้ตัดไฟแต่ต้นลม
จริงๆแล้วเหมียวเองเขาก็ ไม่อยากให้ผมอยู่ใกล้ๆเขาเหมือนกันนะครับเขาอยากจะให้ผมเนี่ยปฏิบัติตัวกับเขาเหมือนกับอย่างผู้ซ้อนนะครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นซะแต่แรกก็คงไม่เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นหรอกค่ะ แต่ว่าคุณเผ่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ฉันเนี่ยเอ็นดูเหมียวเหมือนลูกเหมือนหลานคนหนึ่ง ฉันจะเป็นคนดูแลเหมียวเองค่ะ